สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วที่ผมเคย ถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อก่อนได้ไหมครับ ที่เวลาเราซื้อเขามาเป็นมัดๆใช่ไหมครับ แล้วที่ ท่อนแก่ๆด้านล่างเนี่ย เวลาเราจะเอามาปรุงอาหารเราก็จะตัดทิ้งเขา หายไปประมาณสักคืบหนึ่งอะไรนะฮะจำได้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เอาไอ้ท่อนที่แก่ท่อนนั้นแหละที่ยังมีพวก ตาใบหรืออะไรพวกนี้ที่สามารถงอกได้เนี่ยมาโยนไว้ในอ่าง บอนที่แบบตัวบอนเขายุบตัวไปแล้วนะฮะอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็ แตกตัวแล้วก็พอดีอ่างบอนเขาก็จะมีดินอยู่แล้วถูกไหมฮะมีน้ำแล้วก็ดินปนๆกันอยู่แบบเนี้ย เขาก็แตกรากแล้วก็ หยั่งรากลงไปในดินแล้วก็ แทงยอดนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยายตัวนะครับ เยอะเลยนะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรากินแล้วก็ส่วนที่เรากินเสร็จ เราก็กินไปแล้วนะครับแต่ส่วนที่เราจะทิ้งอ่ะแทนที่เราจะทิ้งลงถังขยะนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เอาเข้ามา โยนไว้ในอ่างนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมเขาทอดยอด แล้วก็วิ่งมานะครับเนี่ยก็ ลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็กลายเป็นผักบุ้งต้นใหม่ๆนะครับให้เราได้ทานนะ เนี่ยนะครับ นึกถึงถ้าเกิดเรามีพื้นที่น้อยๆนะครับหรือว่าอยู่ตามคอนโดหรืออะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ เวลาจะต้มแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะหาผักอะไรกิน ง่ายๆนะครับผมว่าถ้ามีอ่างเล็กๆแล้วก็ใส่ดินไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะฮะเราก็เอาแค่ ผักบุ้งหรืออะไรเงี้ยมาลอยๆทิ้งไว้นะครับพอวันไหนเราอยากใช้งานเนี่ย เราก็มา ตัดเขาไปใช้งานได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยใบ สดๆแล้วก็ปลอดสารแบบนี้นะครับ จะเป็นผักที่เราหากินง่ายๆนะ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าผักบุ้งจะบำรุงสายตาด้วยนะครับเพื่อนๆรู้สึกจะมีวิตามิน เอ อะไรเงี้ยสูงนะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยนะครับ เขาจะฝังรากลงไปอยู่ในน้ำนะครับ เนี่ยนะแล้วก็ เนี่ยครับยาวไปเลยนะยาวมากเนี่ยเนี่ยนะครับ ยาวเป็นเมตรเลยแหละเนี่ย นะครับไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม เนี่ยครับ พอดีตรงนี้มีหลายอ่างเรียงอยู่นะผมก็เลย จับเขาวางไปเรื่อยๆเขาก็จะ ทิ้ง รากลงไปตามข้อเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะตรงนี้จะใหญ่หน่อย เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะ นี่นะครับ ว่างก็มาตัดไปทานบ้างนะ ง่ายๆนะครับ อาหารใกล้ๆตัวนะที่แบบแทบจะไม่มีต้นทุนนะ แต่ก็ได้ผักปลอดสารแล้วก็สดๆทาน ตลอดเวลานะ ลองดูนะครับ ระเบียงหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องรดน้ำให้เลอะเทอะด้วยนะทำเป็นอ่างไว้อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม แล้วก็มีดินแล้วก็ เอาผักบุ้งมาลงไว้นะฮะวันไหนอยากตัดไปใส่ อะไรก็ใส่ได้นะ สบายๆนะครับกับผักใกล้ตัว นะครับที่ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆลองดูนะครับเผื่อมีไอเดีย นะครับ สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ